ข้อมูลของสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นเรื่องของคาร์บอมที่แฟลตตำรวจค่ะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสเมื่อวานนี้นะคะก็สรุปสถานการณ์เหตุการณ์คาร์บอมนะคะในพื้นที่ค่ะสภ.เมืองนราธิวาสค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือเมื่อวานนี้นะคะบริเวณถนนสุริยประดิษฐ์ค่ะแล้วก็ตรงกันข้ามกับโรงเรียนนราสิกขาลัยนั่นเองนะคะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะผู้ที่ได้รับผลกระทบในที่เกิดเหตุมีจำนวนมากทีเดียวค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นตำรวจหนึ่งรายบาดเจ็บสามสิบเจ็ดรายสาหัสสองรายเป็นตำรวจสิบเก้ารายและประชาชนสิบแปดรายหลังเกิดเหตุนะคะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอปต.ค่ะซึ่งก็เป็นหน่วยงานในพื้นที่นะคะลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุคาร์บอมภายในพื้นที่แฟลตตำรวจและเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ทั้งนี้ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ด้วยตนเองค่ะ โดยเรียกประชุมฝ่ายสืบสวนคลี่คลายคดีทันทีพร้อมสั่งการให้เร่งช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ
ค่ะสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบมีการจัดเตรียมที่พักจำนวน สี่สิบ ห้อง รองรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพื่อให้ตำรวจและครอบครัวได้พักเป็นการชั่วคราวค่ะ ทางด้านนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้สั่งการให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะรับเรื่องการแจ้งเหตุความเสียหาย ซึ่งมาตรการในการช่วยเหลือสำหรับกรณีผู้เสียชีวิตนะคะ จะได้ค่าชดเชย ห้าแสน บาทค่ะ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ โดยจะได้รับการเยียวยาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง ห้าแสน บาท ส่วนทรัพย์สินนะคะที่ได้รับความเสียหายที่เป็นของส่วนตัวทางอำเภอค่ะก็จะเป็นผู้สำรวจ แล้วก็จะมีกรรมการประเมินความเสียหาย และในส่วนของกรณีรถที่ยังคงมีประกันนะคะ ก็ให้ประกันจ่ายเยียวยาก่อนเบื้องต้นค่ะ แล้วจะพิจารณาตามความเหมาะสมเยียวยาอีกครั้ง
ล่าสุดวันนี้นะคะพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพร้อมทั้งกล่าวถึงความคืบหน้าของรถคันที่ก่อเหตุแล้วค่ะโดยรถคันดังกล่าวไม่ได้แจ้งหายไม่ได้ถูกโจรกรรมหรือถูกปล้นแย่งชิงจึงอาจจะรอดสายตาเจ้าหน้าที่มาได้นะคะซึ่งจะเตรียมขยายผลจากผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามคนร้ายต่อไปทั้งนี้นะคะก็ยืนยันที่จะไม่ตัดประเด็นที่อาจจะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุทั้งเรื่องของการเมืองอุดมการณ์ของผู้ร่วมขบวนการและภัยแทรกซ้อนนั่นเองค่ะ